สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมนะครับเบ็คที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับ วันนี้นะครับ นำรถคันนี้นะครับ Ford Ranger XL Plus สี่ ประตูนะครับกระบะยกสูงตัวเริ่มต้นของ Ford นะครับมาส่งมอบให้กับลูกค้าที่จังหวัดโคราชนะครับ นู่นลูกค้าก็นั่งรออยู่นู่นนะครับเราก็รีวิวนะครับ บรรยากาศดีจริงๆนะครับ ฝนตกหน่อยๆ เดี๋ยวจะพาดูรอบคันนะครับว่าคันนี้แต่งอะไรกันบ้างนะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับคันนี้ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ดีเซลเกียร์ หก สปีดนะครับไปไปดูกัน มาเริ่มดูที่ฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงก็จะเป็นสกู๊ปติดเข้าไปนะครับ เป็นสกู๊ปฟิตนะครับ เป็นสีดำเงานะครับ ตัดกับสีดำด้าน แล้วตัวนี้ก็จะใส่เป็นโลโก้ม้านะครับ โลโก้นี้ก็จะเราจะเราจะมีให้เลือกเป็นม้านะครับ เป็นแรด แล้วก็เป็นวัวกระทิงนะครับ อันนี้ เมียเจ้าของรถ request มา อ่า นี่ต้องเป็นม้านะครับ ติดเข้าไปเพิ่มเติมก็เป็นอะคริลิกนะครับ สีโครเมียม ฟอนต์ Ranger นะครับ ตัดกับสีดำโดดเด่นนะครับ แบบนี้ ชุดด้านหน้านะครับ เราได้ถอดชุดหน้าของ XL Plus เดิมๆออกไปหมดเลย ถอดไปใส่เป็นชุด ใส่เข้าไปเป็นชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ ถอดนี่เลยชิ้นทั้งชิ้น เป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบนี้ ข้างในนะครับ เป็นตะแกรงรังผึ้งนะครับ ตะข่ายตะข่ายนะครับข้างใน แล้วก็ฟอนต์ FORD ก็จะเป็นสีดำเงานะครับ ติดไฟ แอล อี ดี เข้าไปเพิ่มให้อีกสามดวงเป็นไฟสีขาวนะครับ นี่สามดวงนี้ ไฟตัว C ตัวนี้ครับแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ เปิดไฟมาแต่งให้ดูด้วย นี่ก็จะมีไฟ แอล อี ดี มาให้นะครับ ชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ ก็เป็นไฟ แอล อี ดี แบบตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ ข้างๆก็เป็นแผ่นอะคริลิกนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ที่ XL Plus ยังไม่มีมาให้ชายกันชนตัวนี้ก็ มีมาให้พร้อมเลย จบชุดนี้ชุดเดียว หล่อๆนะครับ ชุดไฟหน้านะครับ ก็อัปเกรดโคมเดิมของ XL Plus นะครับ อัปเกรดเป็นชุดไฟมาแต่งนะครับ ก็จะมี Daylight นะครับ แล้วก็ครีบฉลามสามครีบนะครับ แล้วก็จะเป็น โปรเจคเตอร์แบบสี่เหลี่ยมนะครับ ลูกแก้วข้างในเป็น red eye นะครับ อ่าหล่อจริง ด้านข้างนะครับก็เป็นซุ้มล้อนะครับ ขนาด หก นิ้วนะครับ แบบเรียบนะครับ ไม่มีหมุดนะครับ ติดเพิ่มเข้าไปให้นะครับ แล้วก็มาถึงสักทีนะครับ ไฮไลท์ของคันนี้เลยนะครับ
ปรบมือดิใส่ตาปรบมือด้วยนะ
ก็จะเป็น ล้อแม็กลายดอกไม้นะครับ ขนาด สิบแปด นะครับ มาพร้อมยางมอนเตอร์นะครับ ยางเป็นยาง all terrain นะครับ สามารถวิ่งได้ดีทุกสภาพถนนนะครับ นี่โคลนเคินเลยเต็มเลยเห็นไหม วิ่งมาไกลนะครับ จากปทุมมาโคราชนะครับ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้า หกสิบ นะครับ ตัวนี้ ลองดูครับ ล้อแม็กเรามีให้เลือกหลายลายนะครับ แล้วแต่รสรสนิยมของลูกค้านะครับ ว่าชอบลายแบบไหนนะครับ
เหน็บไปเนี่ย เข้าจบเข้าจบ
มาถึงนะครับด้านข้างนะครับ ก็เหมือนเดิมเข้ากระจกตัวนี้ฮิตจริงๆ เอ็กซ์ Plus มันไม่มี ไฟส่องครอบไฟครอบกระจกมาให้นะครับ อันนี้ก็ติดครอบเข้าไว้นะครับ อันนี้เรา on ไฟอยู่นะครับ เวลาไฟเลี้ยว เปิดไฟเลี้ยวจะเป็นไง เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่า นี่ step ของไฟนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ
ตอนนี้บอกว่ามันจะติดทั้งหมดครับพูดไปเลย
มันจะติดทั้งหมดเลยนะครับ นี่ ตั้งแต่ไฟเลี้ยวนี่ step ของไฟมัดแตงนะครับ จะเป็นแบบนี้ อ่า เท่จริง
แล้วก็ ตอนเปิดประตูหรือ
อืม
พูดเลยพูดเลย
แล้วก็ครอบกระจกตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะครับ นี่เห็นไหมเปิดประตูแล้วติดเลย เป็นไฟส่องพื้นนะครับ ใช้งานเวลากลางคืนนะครับ ขึ้นลงรถนะครับ ชัดเจนนะครับ มืดๆนี่มีประโยชน์ แล้วก็ด้านข้างก็ติดเข้าไปก็เป็น กันศาสตร์นะครับ แล้วก็ นึกอีกอย่างวะ ด้านข้างนะครับที่ติดเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นกันศาสตร์นะครับ ติดมาให้ของ Ranger นะครับ แล้วก็ฟิล์มนะครับ ฟิล์มเซรามิกอย่างดีนะครับ แล้วก็ชุดครอบต่างๆนะครับ ก็จะเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับ ด้านข้างนี่ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์ลายสาดโคลนนะครับ ฟอนต์คำว่า Ranger นะครับ มีทั้งโคลนจริงโคลนสติ๊กเกอร์นะครับ ต้องดูดีๆนะครับ อันนี้ นี่โหโคลน
นี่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 เข้าไปใกล้โคนสามมิติดูดิดูดินี่เอาอาเลยนี่โคนโคนสามมิติ
อ่า นี่อ่ะ มีทั้งแบบโคลนแบบโคลนจริงก็มีนะครับนี่ อันนี้ก็อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์โคลนหลอกนะครับ อ่า ธรรมดาครับ ขับกันมาไกล เพราะทางฝนด้วยครับ ช่วงนี้ฝนตกนะฮะ
ได้ไม่ได้ไม่ได้ บันไดบันไดข้าง
แล้วก็บันไดนี่ก็เป็นบันไดเดิมของ Ford นะครับ ของ เอ็กซ์ Plus นะครับ ก็แข็งแรงอยู่แล้ว ไม่ต้องเปลี่ยนก็เรียบๆหล่อๆดี อ่า นี่สติ๊กเกอร์นะครับ มีสติ๊กเกอร์มีให้เลือกเยอะนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับว่าชอบแบบไหนนะครับ
ร้อยแบบ
อืม มีเป็นร้อยแบบนะครับ
ไฟเลย
แล้วก็ ทางด้านของไฟท้ายก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนโคมเดิมเอาไปใส่ไฟโคม smoke วี สอง นะครับ ก็เป็นไฟตัว J นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟ ไฟฉุกเฉิน ไฟเลี้ยวนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟถอยนะครับ จะเป็นสีขาวนะครับ เวลาเบรกจะขึ้นตัว C ด้วยนะครับ ข้างใน แล้วก็ มาถึงด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็แปะฝาครอบ ท้ายกระบะแผ่นใหญ่นะครับ แบบนี้นะครับ ตัดคำว่า Ford ด้วยสีบรอนซ์เงินนะครับ อ่านี่ติดกันทุกคันนี่ มาถึง กันชนนะครับ กันชน เอ็กซ์ แอล Plus มาจากโรงงานนี่ไม่มีกันชนมาให้นะครับ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะอะไร อันนี้ก็ติดให้เลย กันชน จะให้กันชนเหล็กลูกค้าไม่ชอบนะครับ ลูกค้าชอบแบบนี้นะครับ เซ็นเซอร์ก็ไม่มีอันนี้ก็ติดให้หมดเลย สี่ จุดเหมือน เอ็กซ์ แอล ที เลยนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ กล้องเหมือนเดิม มองหลัง กล้องถอยหลัง อืมมีถอยหลัง นี่แอบๆอยู่นี้นะครับ พาไปดูข้างในก็
ภายในนะครับ
เปลี่ยนนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือจอเดิมของ เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ จัดว่า
อนาล็อกสุด
สุดๆนะครับ อันนี้ ผมได้ทำการเปลี่ยนเป็นจอ Android เก้า นิ้วให้นะครับ นี่อ่ะ
พูดไปประมาณแรมสอง
จอตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสเปคแรมสองนะครับ ก็จะมีนี่เพลงวิทยุใบสมัครนะครับ ใบสมัครก็คือพวกแอปต่างๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ Chrome
วันนี้พูดพูด
YouTube
Google Play ก่อนโหลดแอปได้
Google Play นะครับ อ่า Play Store นะครับ สามารถโหลดแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ได้นะครับ แต่ต้องนี่ก่อน ลงชื่อเข้าใช้อีเมลก่อนนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ต่อ Hotspot นะครับ นี่ ตัวนี้ ต่อ Hotspot Wi-Fi Bluetooth นะครับ นี่ อ่า เลือกเอา ในหน้านี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูในโหมดของกล้องนะครับ กล้องถอยหลังนะครับ กล้องถอยหลังก็นี่ เกียร์ของ Ford นะครับ เวลาจะเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ดึงนี่ขึ้นมาทีหนึ่ง แล้วก็นี่เลย เซ็นเซอร์วันนี้น่าจะไม่มีเซ็นเซอร์นะครับวันนี้น่าจะไม่มีใครยืนข้างหลัง อันนี้ก็จะเป็นระยะนะครับ เห็นไหมเป็นระยะการถอยนะครับ อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูกล้องหน้า กล้องหน้านะครับ เราก็ไปที่ปุ่ม Home นะครับ แล้วก็ เข้าไปสมัครนะครับ นี่เลย เห็นไหมนะ เอช ดี จะเป็นรูปกล้องนะครับ นี่ จะเป็นกล้องตัวนี้ครับ กล้องหน้าที่ติดแถมไปให้ด้วย และอีกอย่างของ Ford นะครับ เหมือนเดิมทุกคลิป พวงมาลัยของ Ford นะครับ เป็นพวงมาลัยที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ น้ำหนักเบานะครับ ขับ ทางเล็กๆนะครับ ซอกซอยอะไรครับ สะดวกนะครับ อันนี้ ไปเดี๋ยวพาไปดูอีกอย่างนึงครับจะจะเป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็ที่เปลี่ยนเข้าไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ อันนี้ ลูกค้าเน้นมาว่าอยากได้ได้ได้สีแดงนะครับ เบาะหนังสีดำเดินได้สีแดงนะครับ เขาเปลี่ยนให้หมดเลยครับ ทั้งหน้าทั้งข้างทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ แล้วก็ คอนโซลข้างๆนี่ก็ทำให้ด้วยนะครับ นี่ นี่ลองดูฝั่งนู้นน่าจะเห็น โอเค ภายในนะครับ ก็ที่เปลี่ยนแปลงไปก็ติดเพิ่มไฟก็จะประมาณนี้นะครับ เอาละครับ ถ้าหากลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจรถยนต์ Ford นะครับ สามารถติดต่อผมได้ที่เบอร์โทร หรือ ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดการติดต่อเอาไว้ให้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง YouTube นะครับ ผมฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ คลิปหน้าผมจะเอา Ford รุ่นไหนมารีวิวให้ดูนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ